ทุกคนฉันเอาขาตั้งกล้องไปไว้ไหนไม่รู้บ้าจริง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ คือวันศุกร์อะเล่นเวทไว้ใช่ไหมเล่นขา ฉันว่าฉันก็เก็บขาตั้งกล้องแล้วนะ แต่ว่าเอาขาตั้งกล้องไปไว้ไหนวะ แล้วหายแบบนี้หลายครั้งแล้ว สมองไปหมดแล้ว เอ้ย ไอ้กล้วยเอ้ย
8 ที 5 8 ทีพอ นี่อีกสองนี่แปด อีกแล้ว ไม่ได้ทันว่ามันอยู่แล้ว ซื้อสองผมก่อน ซื้อสองผมก่อน ก็ได้หนังว่าง ไม่เชื่อแล้ว อะไรนะไม่เชื่อเดี๋ยวเขาดูดิ เจ๊ สองแผ่นพอ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ นี่เป็นค่าที่เปิดเลยอ่ะ จะได้มาเล่นแขนไง จะได้มัน รู้ผมจะกลับมาในดิสเนี่ย แต่ว่าต้องใส่หลังเล่นไง นะ อืม
ไหนมีใครทักทายเราบ้าง สวัสดีค่ะ 400 กว่าคน
แล้วพี่บอกพี่ค่ะ
พระเจ้าช่วย ข้าพเจ้า ทำขาตั้งหาย สวัสดีค่ะ คุณสจปกรณ์สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีนะคะ คุณเต้
ไม่โดนแรงจริงเลย รู้สึกว่าข้างขวา เพราะมันอยู่ ข้างไหนดูดีกว่า ข้างขวาดีกว่า เอาสร้างขนาดนั้นคิดว่ามันจะโดน แล้วอยู่ขาเกิด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่ แถวสายไหมสายไหมวัชรพลค่ะ อยู่ที่ยิมค่ะ ขออภัยในมุมกล้องด้วยนะไม่มีขาตั้งกล้องแล้ว ตอนนี้เครียดเลยใส่หาขาตั้งกล้องไม่เจอไม่รู้ไปลืมไว้ในไหน เสียใจมาก
พี่เอาตัวพี่รู้สึกจะโดนหัว แต่พี่เอาอย่างนี้เลยแล้วเอาขาซ้ายแค่นี้ โดนเลย อะไรต้องโดนจับ ดีมาก ถึงเวลาจริงไม่ใช้งานไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้สอง ที่เอาจากมือนี่เหมือนมันยุบเยี่ยวอ่ะแล้วโดนอ่ะพี่ยังบอกเลย คือ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่ง กูเยี่ยวตามมึงบอก เออ บอกให้เยี่ยวแล้วแบบให้เหมือนซ้ายที่เกิด ไม่อยู่นะ เออ
เฮ้ย สตันนะ
เหนื่อยเหนื่อย
สตันไปแล้ว ช็อตไปแล้วช็อตไปแล้ว
นี่นี่ นี่ เยี่ยมเยี่ยม เออเยี่ยมนะ นี่เลยนี่เลย ขวามือขวามือหน่อย นี่เลย ไม่ดูจากขวา ขวามือเลย เออเนี่ยทางขวามือเดียวอย่างนี้ได้เลย ขวามือได้เลย เออนี้อย่างนี้เลย ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้ เออเนี่ยเอออย่างเงี้ย เนี่ยพลิกแล้ว เอออย่างเงี้ยเลยขวา เออระยะเนี้ยระยะจะถึงเข้าขวา เพราะอะไร ไม่รู้ ไม่รีบก่อน ฝั่งนี้ แล้วที่อื่น ไม่ได้มอง ใช่นะเห็นสองฝั่งมันเท่าไหร่ อ๋อ เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
แสดงว่าฉันอะไม่ได้ลืมไว้ที่ยิม หรือลืมไว้ในห้องน้ำวะ โอ้ยไอ้กล้วยเอ้ย ไอ้กล้วย ปัญญาอ่อน
ขาตั้งอยู่ไหน
ไม่รู้หายไปไหน แต่เอาขึ้นรถแล้ววันนั้นอะ ไปดูไลฟ์ย้อนหลังก็เอากลับแล้วนะ
หายแล้ว
หายแล้วแหละ วันศุกร์เล่นขา เอากลับหมดแล้ว
ก็ไว้ในบ้านหรือเปล่า
คิดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง ถ้าหายก็ไปซื้อใหม่100 กว่าบาท <laughs> ก็เสียใจอยู่เนี่ยสลดเลย เหงาเลย สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังตะเตือนใจอยู่ ฉันทำขาตั้งหายด้วยจ้ะฉันทำขาตั้งกล้องหาย แล้วก็สลด กลัวไว้ไหนวะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะลืมในห้องน้ำแต่ก็ไปดูแล้ว ถามพนักงานในยิมก็ไม่น่ามี
อาคุณเนี่ย
ร้องเพลงให้ฟังที่เพลงอะไรจ๊ะ เปอะไรเอ่ย ช่วยเปค่าต่างขาตั้งกล้องมาให้ทีขาตั้งกล้องหาย ไม่ล่าเริงเลย เรือรักกระดาษ คลื่นสาดในฐานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบรูปกายไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา ประมาณนี้ เปย์ของขวัญมาหน่อย ขาตั้งกล้องหายจะซื้อขาตั้งกล้อง <laughs> ขอบคุณคุณมณีนะคะติดตามขอบคุณมากมากค่ะ ตอนนี้ติดตามทุกเพลงเลยลองเพราะมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อวานไปประชุม MV มาเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ๆรสชาติใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามได้นะ คุณดานุรุตไปฟังบ่อยๆ แล้วก็เล่นเพ้นเสียงให้บ่อยๆนะคะ ฟังในเพลงเต็มด้วยนะ
กี่ท่าครับเนี่ยพี่เจต
สองท่าไม่ใช่แค่หนึ่ง รู้ว่า
ขอบคุณนะคะ นะคะ
ผมก็อยากได้ไปเก็บที่บ้านเลยนั่งเหลือทั้งวัน
เอาเล่นเก็บไม่เก็บอะไร
แต่มันรู้สึกผมต้องออกกำลังกายมาบ้างเคยได้เล่นหรือ หนักกายมาบ้างเคยได้เล่นหรือหนาว
feel ไม่ได้ feel ไม่ได้
ใช่พี่
ว่าเล่นขา ยังไงก็ไม่ที่บ้านไม่ครบเลย
เพราะว่าอะไรอ๋อเครื่องมันเยอะ
ที่บ้านไม่ครบเลย
เพราะว่าอะไรอ๋อเครื่องมันเยอะ
ไม่มีเลยเก็บขาเยอะกว่า มีใครที่บ้านอยู่ไหม ไม่มีที่บ้านก็ได้แค่ squat หรือว่า
ใช่อ๋อ
แต่เล่นบ้านได้แค่ squat กับ sumo squat ก็เก็บขาได้ พูดไป
ครับ
ผมพูดไป
Talk to me, talk to me,
ไม่คอยเช็คว่าเครื่อง
talk to me, talk to me.
16พี่16 16เวลาพี่
มาดู
ใช่พี่ เฮ้ยพี่จะหักไปถึงเมื่อไหร่
Talk to me.
โค้งกับพี่โค้ง
อยู่ในห้อง
ทำไมอะปกติมันโค้งเหรอพี่
มีของมันอะโค้งอยู่
อยู่ในห้องน้ำล้าง
ทำไมโค้งอ่ะ
เคสไง
ของพี่หนึ่งเขาโปรไม่ใช่เหรอ
ห้องน้ำล้างมือ
เด็กโปรไหมพี่
ตั้งแต่ออกมาโค้งเหรอวะ ไม่รู้ว่าเองเพิ่งมาสังเกต
กำลังคิดอยู่ว่าขาตั้งกล้องฉันเอาไปไว้ไหนทุกคน ฉันเศร้าเลยขาตั้งกล้องนั้นฉันใช้มาประมาณ กี่ปีแล้ววะ คิดว่ามีประมาณ
แต่ตอนที่เปิดนั่งพักอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
5-6 ปีคิดว่านะ โอ๊ย เสียใจ หายไปไหนวะ เศร้าทุกคน เอ้ย เปย์ของขวัญมาหน่อยดิ <laughs> จะไปเสิร์ฟค่าตั้งกองไหม ค่าตั้งกองไหมค่ะ
งานดูเจสกี
เออแบบ
ใหญ่เลยใหญ่เลย
ครับ
ไม่ถึงข้อ
โอเค ข้อ
โอ้
อ้าว
มึงไม่หาเจ็บเลย
เอ้า ไม่ได้อะ
มึงยก100 โลอ่ะ
เจ็บเอาเจ็บตรงไหนอยู่อ่ะพี่
เรียวยิมสุขุมวิทบาง5สวัสดีครับ
เอาพี่เจ็บข้อศอก
อีก 10 นาทีจะถึงเวลาปิดทำการของยิม
เนี่ยเหรอ มันแล้วมันแบบไม่ค่าดันอะไร
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
ผมก็เป็นนะพี่
เรียวยิมสุขุมวิทบาง5 สวัสดีครับ
ไม่วอร์มอ่ะเล่นมันติดไงพี่
อีก 10 นาทีจะถึงเวลาปิดทำการของยิม ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่มันเจ็บข้อศอกพี่ เพราะว่ามันใช้แรงดันข้อศอกเยอะ ต้องพักพี่ต้องพักแล้วก็แบบเล่นบ่อยๆพี่ แต่ก็ต้องพยายามเล่นตลอดนะพี่แต่แบบเล่นเบาๆพี่อย่าเล่นหนักเพราะมันต้องถนอมข้อต่อเราด้วยพี่ แบบพี่อยากเล่นหนักเกินอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทำไม คิดว่ามีผลป่ะ นี่
เศร้าจุง Banana เอ้ย เอาไปไว้ไหนนะ วันศุกร์ วันเสาร์ <laughs> เดี๋ยว อีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับแหละเพราะว่ายิมปิดละ ฉันเตือนใจอยู่ ขาตั้งเอาไปไว้ไหนวะเศร้าจริงๆมันอยู่กับเรามา4-5 ปี
เอาตี้วันนี้กลับดึกยังอ่ะ เราปิดยิมเหรอ
<laughs> 4-5 ปีอะ ขาตั้งฉันหาย เปหนูแน่เปหนูแน่
อันนี้เขาสั่งพี่เหรอ
ฉันเอาไปไว้ไหนวะ
เอาไปขาย
วันจันทร์เข้าบริษัท
เอ้าโทรศัพท์พี่เหรอ ผมนึกว่าโทรศัพท์พี่หนึ่ง
วันอาทิตย์
ใช่ เอาน้องผมพี่จอโกง อ๋อพี่อาร์ต
วันศุกร์ ก็ใช้อยู่ขาตั้งกล้อง
โอ้คอปิด
ก็ว่าก็เอากลับ
ผมเป็นหลักผม
ฉันเอาไปไว้ไหนนะขาตั้งกล้อง
การแรกไม่เลย
ใจมาอยู่เว้ย แพ้ไม่ได้ มวลกล้ามเนื้อมันไปกับร่างกายแหละ ไม่เคย พรุ่งนี้เหมือนหนึ่งขึ้นนะ
ดองก่อนพี่ดองก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยคนนั้นมาพี่ปาตอนแรกผมเดินมาตอนที่เด็ก เดินเข้ามาเจอพี่ปาเอ๊ะผมมีกำลังใจแล้วอะไรผมดู พี่สุดพี่อะไร พี่สุด พี่ปาแก เสียดายเลย ไอ้เหี้ย
หมดแรงอะ
เฉย
หมดแรงแล้ว เสร็จแล้ว4 เซตกลับบ้านแล้วนะ
คนร้ายครับคนร้าย
เหลือกี่เซต
ชื่อคนร้าย
น้องไปรอที่รถแล้วกัน
ใหญ่ด้วย
ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สุ พี่สุทำไมยังไม่นอน5 ทุ่มแล้ว เอ้ย ฉันทำขาตั้งกล้องหาย ฉันจำไม่ได้ ความจำฉันเลอะเลือน กลัวไปไว้ไหนวะ วันนั้นไลฟ์สดวันศุกร์อะเราเดินเข้าห้องน้ำเราถือขาตั้งกล้องไปด้วยไหมทุกคนพอจะรู้ไหม ตายแล้ว ความจำไม่ไหวแล้วจริงๆระบายระบาน วันนี้เล่นได้แค่2ท่าเองมาดึกแล้ว เดี๋ยวต้องปรับเวลานอนแล้วแหละ เพราะว่า ติดซีรีส์หนักเกินไป สวัสดีครับผม ติดซีรีส์หนักเกินไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ Banana I
ใช่ป่ะไม่ปิดแล้วไฟเฟยแดงเอาปิดแล้ว
Talk to me, talk to me, talk to me, talk to me.